ค่ะ
ขี้เกียจไหมขี้เกียจแต่งตัว
ทุกวัน ยืนหาวอยู่เนี่ย
เก่งมากเลย
อ่ะ
ไปนะ
เราออกงานทุกวันเลย
ค่ะ
มาแชร์ถึงความฮอตนะคะ
นิดนึงร้อนขี้ร้อนค่ะคนขี้ร้อน
ไม่หมายถึงหมายถึงว่า
<laughs> ความพอที่แปลว่าขี้ร้อนค่ะ
หมายถึงว่าแฟนๆแบบว่าให้โอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
อ่า ใช่ค่ะปีนี้เป็นทั้งปีเลยเรียกได้ว่าเป็นเป็นปีที่แฟนคลับให้โอกาสด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆเลย
เออ
ทุกรูปแบบสายงานเลยทำมาหมดแล้วในปีนี้
เอแคร์คิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงถึงถึงเขาถึงให้โอกาสเอแคร์ขนาดนี้
อืมเพราะว่าหนูว่าด้วยด้วยว่าจังหวะต่างๆด้วยอย่างเงี้ยความพร้อมต่างๆเนี่ยทำให้ให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเล็งเห็นเราในเรื่องของการอ่ะร้องเพลงเรา entertain ได้ในเรื่องการแสดงเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยงานในรูปแบบต่างๆในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำมากกว่าคนอื่นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างปีนี้คือผลงานละครเราต่อเนื่องมากทั้งหนังทั้งละคร
ต่อเนื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นแบบ character มันหลากหลายมาก
character หลากหลายค่ะก็เป็นการพลิกบทบาทในหลายๆเรื่อง <laughs> เป็นการ challenge ความสามารถด้านการแสดงมากๆมีการแบบว่าใช้น้ำตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็หลายบทบาทจริงๆค่ะก็เรียกได้ว่าเอางี้ก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้กำกับท่านไหนเชิญเราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็ยินดีไปหมดเลยแล้วก็คือแบบไม่ไม่เคยแบบปฏิเสธเลยอะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเอ้ารู้สึกว่ามันมันมันคือโอกาสอะสิบปีมีครั้งหรือเปล่าหรือก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้ถ้าโอกาสมันเข้ามาหนูก็ไปแสดงได้หมดเลยถ้าถ้าหนูว่างนะ
อ่าอ่า
แล้วหลายคนบอกว่าโหไปก็ไปแจมแจมก็นั่นแหละมีคิวแค่นั้นแหละ
อ้าวจริงเหรอ
ก็ยังดีกว่าไม่ไปเอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไปหมดไปได้
เพราะหลายคนบอกว่าเราบอกว่าเราไปแสดงแต่พอออกมาปุ๊บอ้าวเอแคร์ไป
ไปไปแจมแจมใช่
อ่ะอย่างทอประกายแสดเราออกมาสอง อี พี แรกแล้วเราก็ล้มจักรยานแล้วก็ไปเลย
ใช่แล้วก็ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างแบบโดยเฉพาะหนังแบบตระกูลของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยจะไปแบบแจมแจมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรามีคิวแค่นั้นแล้วเราก็บอกพี่พจน์ว่าเออเราตายเลยก็ได้นะพี่พจน์
จริงเหรอ
เดินออกมาเล่นฮาตลกเสร็จปุ๊บพี่เขียนบทให้หนูตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำลายตัวละครไปเลย
เออทำเป็นตัวละครไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีเวลาแค่นั้นแต่ว่าก็อยากไปอยากไปร่วมจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปได้หมด
ไม่แต่ว่าแต่หลายคนมองในมุมกลับกันว่าระดับเอแคร์ทำไมถึง เขาเรียกเจ้าของหรือผู้จัดให้บทมาแค่นั้นเองเหรอ
ให้น้อยจังอะไรอย่างงี้
จริงๆหนูว่ายินดีมากกว่าจริงๆชอบมากที่แบบไปแจมแจมไปไปแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าแสดงว่าเป็นที่ตัวเราใช่ไหม
ใช่เป็นที่ตัวเราด้วยเป็นหลักๆเลยคือเราชอบไปแจมชอบไปแบบไปแอบแอบแค่นั้นเลยไปบทชาวบ้านแบบบทขี้เสือกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะแค่นั้นเลย
แล้วบทยาวๆมีติดต่อบ้างไหมคะ
บทยาวๆมีค่ะคือที่รับล่าสุดก็คือน่าจะเป็นใจซ่อนรักที่เพิ่งจบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเรียนรู้กันการทำงานในวงการละครเนาะ
อ่าฮะ
ซึ่งมันมันขัดจาก YouTube เรามากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้เราก็เรียนรู้ว่า ถ้ารับเรื่องต่อไปเราคงจะหาเวลาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่งั้นเราจะเหนื่อยคือช่วงนั้นมันก็เหนื่อยมากเพราะว่างาน YouTube หนูก็หนักพอสมควรแล้วอย่างเงี้ยถ่ายกันแบบว่าเชื่อไหมว่าหนูมีรายการชื่อว่ารายการหาทำใน YouTube ในช่องหนูเป็นรายการทำอาหาร หนูถ่ายเที่ยงคืนนะเบื้องหลังความฮานั่นคือหนูถ่ายเที่ยงคืน
กินข้าวตอนเที่ยงคืน
ใช่
ไอ้ที่นั่งหน้าบ้านอ่ะนะ
ไม่ไม่ที่ทำรายการทำอาหาร
ทำอาหารกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำครัวค่ะ ที่หลิงออมก็ไปออกกันแล้วนะเออนั่นแหละคือจะบอกว่ารายการนั้นอ่ะจริงๆบางเทปถ่ายเที่ยงคืนเลยเพราะว่าเวลาชีวิตมีแค่นั้น
อ๋อ อ่
พอเที่ยงคืนปุ๊บตีสามอาบน้ำสระผมปุ๊บตีสี่ไปกองละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะไปจำบทละครเลย
เออ อ่า
โทษนะคะเวลาที่จำบทคือเวลาอึตอนเช้าคือต้องรีบเปิดบทเลยเรารีบจำรีบจำอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดโมงเริ่มถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่น
เออ
เออ
น่ะคือคือการเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเราจะต้องทำงานวงการซีรีส์ทำการละครเนี่ยคือเราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่ค่อยมี
แต่ว่าเขามองในมุมกลับอย่างที่พี่ถามว่าทำไมผู้จัดให้บทเราแค่นี้ทั้งๆที่รู้สึกว่าเป็นระดับเอแคร์ควรจะได้เล่นละครยาวหรือมีบทมากกว่านี้แต่เป็นที่ตัวเราเองเพราะว่า
ค่ะ เป็นที่ตัวหนูเองเลยเพราะว่าหนูมีคิวน้อยมากอืมแต่อยากทำ
เออ
พอมีเวลาน้อยแบบนี้อย่างที่บอกว่านอนน้อยเหมือนกันกระทบสุขภาพไหมคะ
ห่วงสุขภาพมากครับโดยเฉพาะอายุใกล้สามสิบอุ้ยเหมือนจะมี product ขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ไม่มีนะคะ
มี tie-in สิคะ
ทำงานเยอะแต่ยังไม่โทรมเลยค่ะเพราะว่าไอ้แค่มีตัวนี้ค่ะอย่างเงี้ยคือจริงๆห่วงสุขภาพตัวเองเพราะหนึ่งเราเป็นคน plus size เราเป็นคนที่อายุ น้ำหนักเยอะเนาะคนก็จะห่วงเรื่องเบาหวานแล้วอย่างเงี้ยจะบอกว่าโรคต่างๆเนี่ยตรวจเช็คทุกปีไม่มีแต่สิ่งที่มีแต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดคือเรื่องของภาวะการพักผ่อนน้อยเพราะอย่างที่เล่าตารางชีวิตคือหนูแบบชีวิตสวิงมากเลยอย่างเงี้ยล่าสุด เป็นงูสวัสด์อายเพื่อนมากไม่กล้าเล่าให้ใครฟังว่าเป็นงูสวัสด์มันรู้สึกว่าเป็นโรคแบบว่าอีนี่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อภูมิแพ้
เออมัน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 พักผ่อนน้อยนั่นคือสัญญาณเตือนรู้สึกว่าเออเราต้องนอนให้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ตรงนี้เล็กๆประมาณเหรียญบาทแต่ก็เล่าให้มันใหญ่นะเล่าให้เพื่อนฟังอุ้ยเป็นทั้งหลังเลยจริงๆไม่แค่นี้เหรียญบาทประมาณเท่านี้
อ่ะ
เออไม่ไม่พันรอบตัวเลยฟิลนี้
ไม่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 พันไม่พัน
ยังไม่ถึงเหรอ
แต่เล่าว่าเล่าให้เพื่อนฟังว่าเกือบพันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแค่นี้
อ๋อ
ให้ดูใหญ่เข้าไว้ให้
อ่ะ
เออให้ดูใหญ่ให้ดู
ดูใหญ่
อ่ะ
ใหญ่ไปปรึกไปปรึกษาหมอลง story หาหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น
เพื่อขำเพื่อ
เออ
แสดง
ให้กินสมุนไพร
แสดงว่ามันเป็นก็มันเป็นสัญญาณแล้วว่าภูมิภูมิแพ้
เป็นสัญญาว่าเราใช่
ภูมิคุ้มกันระบบพร่องหมายถึงว่าเป็น
ใช่คือก่อนหน้านี้หนูอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแข็งแรงมากเพราะเราเป็นเด็กไงเราอายุยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใกล้สามสิบปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออร่างกายมัน ใจเราไหวแต่ร่างกายเราไม่ได้ไหวเท่าเหมือนตอนที่เราเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นในการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องโรคภัยล่ะไอ้แคร์กลัวไหมเพราะว่าคนรอบตัวเราจริงๆก็เกิดหลายอย่าง
เพราะว่ามันมีอาถรรพ์แก๊งหิ้วหวี
ใช่อาถรรพ์แก๊งหิ้วหวีใช่
ทุกคนต้องเป็นหนึ่งโรคที่
ใครใครก็ตามอายุสามสิบอาถรรพ์แก๊งหิ่วหวีคือจะต้องมีโรคอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็เราแวดระวังกันว่าใครจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
รุนแรง อ่ะ
เราเลือกอะไรคะ
ไอ้อย่างอันนี้เขาเป็นโรคเกี่ยวกับตับใช่ไหม
เออ โอ้พี่มิกเป็นตับเนาะพี่ตูน
กะทิ ตูน
กะทินี่จะเป็นเรื่องของแบบว่าความวืดวืดหลับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ตูนน่าจะเป็นมะเร็งเอแค่น่าจะเป็นสิวว่าพอแล้วล่ะ <laughs> สามสิบเป็นสิวหัวช้างพอละ
เฮ้ยน้องโอเคแล้วน่ะ
อัปเดตแค่นี้พอ
เออ
อ่าเรามีกังวลไหมเพราะวันนั้นที่อัดคลิปแล้วหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นอาถรรพ์มันอา
อุ้ยกังวลจริงๆจริงๆเรื่องเนี่ยเพิ่งคุยกันในวงสนทนาเมื่อวันก่อนเองนะว่าอายุสามสิบเราจะเป็นโรคอะไรไหม
เออ
อย่างน้องน่ารักก็เคยบอกว่าไม่เกี่ยวหนูติดคุกไปแล้วเดี๋ยวถือว่าหายกัน
อ๋อเหรอเป็น
หนูใช้ภาวะความเครียดไปหมดแล้วเออเออเดี๋ยวติดคุกแล้วหนูต้องไม่มีโรคตอนสามสิบหนูบอกอุ้ยอีนาราติดคุกแล้วก็ไม่มีโรคแล้วโอเคแล้วกูจะเป็นอะไรดีวะขอเป็นสิวหัวช้างก็พอแล้วตอนอายุสามสิบไม่อยากเป็นอะไรแล้วอ่ะกลัว
อาถรรพ์เหรอแก้อาถรรพ์มาแล้ว อ่า มีคุยกับเอิร์กไหมว่าเอิร์กเธออยากเป็นโรคอะไรก่อน
พี่เอิร์กนี่เป็นคนที่กลัวเรื่องสุขภาพที่สุดในโลก
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอที่สุดในโลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนกลัวหมดอ่ะแม่ไม่มีใครอยากเป็นโรคอ่ะ
อ่า การการที่มันมีอาถรรพ์เป็นอย่างเงี้ยเรามีการไปทำอะไรไหมปรึกษาหมอหรือว่าไปบนหรืออะไรไหมถ้า
ก็ไม่ถึงขั้นบนแต่ว่าเรียกได้ว่ามีการปั้นหุ่นตัวเองสำลิดไปแล้ว <laughs> เอาอะไรก็ตามให้ไปลงที่หุ่นอย่าลงที่เราเออ
อ๋อเหรออ๋อแก้เคส
แก้เคล็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันทำให้วิพอขึ้นเลขสามมันทำให้วิถีการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน
ปรับเปลี่ยนมากขึ้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่มาก <laughs> คือคนน่ะเนาะมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาคือหนูยังไม่ได้เป็นโรคอะไรไงเราก็ยังไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจหนึ่งก็แบบ หรือว่าเราก็เตรียมตัวเองไว้นั่นแหละพักผ่อนให้มันพอดื่มน้ำอาหารครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ได้แต่คิดเออ
มันแป๊วๆใช่ไหม เพราะเพื่อนในแก๊งเรา ทุกคนได้ได้รับโอกาสได้รับสิทธิ์นั้นทันที
ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคไง
เออ
แล้วเรามันมันปรับได้ทันทีใช่ไหมครับเพราะว่างานมันก็เข้ามาด้วยแต่ว่าสิ่งที่เรา
ปรับได้มากเลยค่ะ อย่างอ๋อเดือนนี้ที่ผ่านมาทั้งเดือนเลย หนูมีปัญหาด้านกล่องเสียง ซึ่งตอนนี้คำค้นหาใน TikTok อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอแคเป็นมะเร็ง
เออ
เอแคป่วยเป็นอะไร
อ่ะ
แถลงตรงนี้คือหนูมีปัญหาด้านกล่องเสียง คือหนูอะสัปดาห์ที่แล้วคือหนูไม่มีเสียงในการพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เพราะว่าหนูต้องไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยตลอดสองปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนใน TikTok ก็พฤติกรรมแปลก
วิเคราะห์ไปเรื่อย
ไม่ถ้าพูดเฉยๆไม่ไม่กดตะกร้า
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละมาเลยยอดมาเลย
เออ
คือเราต้องอิน แล้วเวลาเราไลฟ์ที่สองชั่วโมงแล้วเรามาสองปีเต็มอ่ะแม่
เออ เจ็บผ่านน้ำมันก็กระทบ
ใช่เขาเรียกว่าอะไรกล่องเสียงมันขึ้นเป็นตุ่มแล้วอะอีกนิดเดียวต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการวางยาสลบและผ่าตัดเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่อยากอยู่ตรงนั้น ก็เลยใช้วิธีการกินยาก่อน เริ่มแรกกินสเตียรอยด์ครั้งละสี่เม็ด เดือนที่แล้วเนาะที่ขึ้นคอนเสิร์ตตันไปตันไม่หายต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้นสามเข็ม ซึ่งจริงๆเขาเขาฉีดเข็มนึงก็เก๋แล้วอะหนูสามเข็ม ฉีดปุ๊บโอ้โหไข่เคยนี่คันเลยนั่งคันเลยอุ้ย
ใครอะไรจะพึ่ง
ไข่อันทะคันอะเคยเคยฉีดมามันจะคันทั้งตัวแบบอุ้ยมันวืด
ยิบยิบเหรอยิบยิบเหรอ
มันมันมันยิบเลยมันยิบเลย มันยิบปุ๊บก็ยังไม่มา ก็ยังรักษาอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหมอบอกว่างั้นด้วยตามน้ำหนักจริงๆต้องกินสิบสองเม็ดซึ่งหนูอ่ะกินยาสิบสองเม็ดมันดูน่ากลัวไงหนูก็เลยพยายามหนีไปตลอดอย่างเงี้ยรอบนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูจะยอมกินสิบสองเม็ดต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินปุ๊บหมอบอกว่าแต่ถ้ากินน่ะ ต้องช่วยหมออย่างหนึ่งคือให้เงียบปากสี่เดือนเต็ม ผมบอกอ้าวแล้วอาชีพหนูอยู่ตรงนี้ให้หนูทำอะไรอ่ะสี่เดือนเต็มอ่ะ
มันมันมันคืออุปกรณ์หากินนะ
ก็ใช่ก็เลยถ้าทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามบอกว่างั้นโอเคงั้นหนึ่งเดือนเนี้ยจะพยายามไม่พูดหนึ่งเดือนเดือนตุลาเนี้ยพยายามไม่พูดเลยไม่รับงานไม่ทำงานอะไรเลยลงแต่คลิปเก่าๆรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยวิเคราะห์ไปว่าเราเป็นโรคร้าย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เสียงกลับมาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมีเสียงแล้ว อืมจะโปรโมทเพลงใหม่เพลงอะไรทำซินอักเสบทำอะไรหรอไม่มีเพลงใหม่ไม่มีโปรโมทเพลงทั้งนั้น
เออเอาแล้วงี้พอพอมีปัญหาเรื่องเส้นเสียงมันเพิ่งกลับมาไม่กี่อาทิตย์แค่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมันจะมีทันคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าแล้วเหรอ
อาทิตย์หน้าต้องทันแน่นอนค่ะก็คือไม่พูดเลยตอนนี้เลย
จริงๆเราก็พูดไม่หยุด
ไม่เออระหว่างทางเชื่อไหมว่าระหว่างสัปดาห์เนี้ยมันยิ่งสัปดาห์ที่มันใกล้คอนเสิร์ตวีเวทวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี้ยคือหนูไม่พูดกับใครเลย กระทั่งซ้อมอ่ะทุกวันนี้ไปซ้อมเต้นอ่ะซ้อมเต้นแต่ปากขยับแต่ไม่ออกเสียง
อ๋อเก็บเสียงไว้
เก็บเสียงเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้องสดเลยทีเดียว วินนี่ฮิวสตันค่ะ
คิดคิดคิดว่าจะวางตัวเองเป็นเป็นแบบไหนคะในคอนเสิร์ตนี้
ก็เลยได้ว่าเป็นดีว่าเลยเป็นดีว่าแก้มมหันตภัยค่ะใกล้กันเลย
ดีว่าเลย อ่า
มหันตภัยมีแค่แก้มแล้วก็หนูที่ร้องได้
อ่า
ในไทยค่ะ
เออ
ใกล้ๆประมาณนั้นเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นที่คลิปมิกล่าสุด
ค่ะ
ร้องไห้
อ๋อพี่มิกร้องไห้คือแล้วแล้วล่าสุดคือเราอะวางแผนกันว่าเราอะอยากขายบัตรประมาณห้าพันใบเนาะซึ่งตอนนี้มันก็เหลือประมาณพันใบซึ่งคนก็ยังไม่ไม่บางคนก็ยังไม่ได้รับการรับรู้ว่าสามสิบเอ็ดเนี้ยมันจะมีคอนเสิร์ตวีวิดเกิดขึ้น
มี
คือคนก็ยังไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตมันคืออะไรจริงมันคือคอนเสิร์ตด้วยปาร์ตี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีสันทนาการต่างๆอีกมากมายในงานแหละที่มันเคยเกิดขึ้นมาสองปีก่อนวันนี้ปีนี้มันจัดขึ้นแล้วมันใหญ่กว่าเดิมแต่ทีนี้สปอนเซอร์เราอะคือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะซึ่งคนก็จะบอกกันว่าเออมันแบบว่ามันไม่ได้ใกล้บ้านเขาเดินทางยังไงไปไปไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ซื้อและที่สำคัญวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี้ยมันมันเป็นวันพฤหัส มันไม่ใช่วันเออเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยยังไม่ได้ซื้อกันพี่มิกก็เสียใจแบบว่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมีความลับนะคะอ่า
ไม่ใช่วันหยุด อุ้ย มีกิมมิกเหรอ
พักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเรากลับมาคุยกัน
อ่า จะกลับมา
เออ เอาไปกันให้ให้สป
มีโสดแล้ว
ใคร
พี่มิกอ่ะ
โสด
เขาร้องไห้เพราะเขาอกหักอ๋อเหรอ
อ้าวไม่ได้ร้องไห้เพราะบัตรขายไม่ได้เหรอ
ใช่ด้วยแล้วก็อกหักด้วยสองเรื่องประกบกัน
สวิงมาแบบนี้ไหม
กระเทยมันมีการสวิงอารมณ์ไงเออ
อ่าฮะ บัตรบัตรที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งอ่ะไอ้แคร์
จริงๆตอนนี้วางไว้ห้าพันตอนนี้พันหนึ่งก็ให้เข้างานแล้วค่ะ <laughs> แต่จริงๆอยากได้ห้าคนจริงๆแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเหลือที่ประมาณพันที่ค่ะ
อ้าวไม่งั้นให้เอแคร์โปรโมทว่าในคอนเสิร์ตมันจะไปเห็นอะไรบ้าง
โอ้โหแน่นอนคือปกติอ่ะฮิวเราชอบไปลงคลิป vlog เที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ยถ้าหลุดจากไทยไปเนี่ยคือฮาโลวีนเป็นเทศกาลที่สนุกมากทุกคนได้แต่งตัวทุกคนได้มาปาร์ตี้ด้วยกันรู้สึกว่าในเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจัดกันเองชื่อว่าหวีวีดปาร์ตี้ค่ะเป็นปาร์ตี้ด้วยคอนเสิร์ตด้วยมาดื่มมา drink กันนะคะมาแต่งตัวแซ่บๆกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
ไม่เคยเห็นอะไรจะได้เห็น
ไม่เคยเห็นจะได้เห็นแน่นอนครับเซเลบริตี้ดารามากันหมดทั่วประเทศเลยที่สำคัญคอนเสิร์ตแต่ละคนเนี่ยคือหนูจะมีโชว์ห้าโชว์เลยรวมถึง Friend of of ฮิววีด้วยก็คือแก๊งบ้านยักษ์แก๊งเพื่อนๆทุกคนจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยสนุกแน่นอนค่ะ
แล้วคนดูต้องเตรียมตัวไงนอกจากมีบัตรแล้วต้องทำอะไร
จริงๆเตรียมตัวยังไงก็ได้เลยแต่งตัวยังไงก็ได้เช่นกันเพราะว่าเราแบบพยายามบอกกินกว้างๆแล้วว่าผีไทยอินเดียญี่ปุ่นจะได้หมดเลยค่ะขอให้แต่งตัวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลย ขอบคุณค่ะ
อ่ะคอนเสิร์ตกันนะ
อ่ะอุ้ยแต่งตัวดีเกินหน้าเกินตางานมาก กูตกใจมากเลยอะ